สวัสดีครับ วิถีคนเมืองเหนือนะครับ วันนี้มาแอลพอ ละออนนะครับ สูบป้าเนาะนี่นะเขาสูบป่าบอน้องจ้างนะครับ ที่เขาเคยมาตอดแห่กันนะครับเนาะเออเคยมาจอมเบ็ดกันฮะ นี่ ถ้าจำกันได้เนาะ วันนี้เขาจะสูบนะครับ ช่างเครื่องล้างตั้งเครื่องอยู่เดี๋ยวนี้
นะได้แล้วต่อนะเดี๋ยว
ต่อตัวใหญ่อะ
แปดนิ้ว
เอามาใส่เอามาใส่นี่เอามาเปลี่ยนนี่
เออ ลง แต่มอน ฮะ ไม่แต่มอน เออหลุมเมื่อกี้นี่คำเดียวเลย
กะ
พอหลุมไปแล้วตาหนึ่งชั่วโมงแล้วนั่นแหละ
เออไปตามมาเถอะ
ลองไหมล่ะ
ถ้าเปลี่ยนเร็วก็เปลี่ยนเลย อ่าครับดูบรรยากาศรอบๆเนาะวันนี้ ปลามาพอ วิถีนะครับ เขาในการ สูบป่าเนาะ นะ นี่ก็เป็นบ่อธรรมชาตินะครับขุดไว้เพื่อ ล่อปลาเหมือนกันนะครับ นี่ ตั้งซุปนะครับ นี่ก็จะลากเป็นสายยางนะครับ โอ้เขาถ่าเลยครับสายยางนี่ที่เขาใจ ที่เขาใจ สูบน้ำใส่ ส่วนถั่วเหลืองนะครับนี่เราก็ไป สูบทิ้ง ลงน้ำห้วยแหมกำนะครับ นี่ปูนนะครับ เอ้าตอนนี้เขาประสบปัญหานะครับ <laughs> ใจเครื่องสูบ ตัวเดียวนะครับ กว่ามันจะมาแห้งเนาะ เดี๋ยวนี้ผมก็ไปเอา รถไถมาเหมือนกันนะครับเพื่อจะใจสองอันเนาะมันจะได้ แห้งขึ้นตัน แรงนี่นะครับเพราะน้ำมันค่อนข้างเยอะพอสมควรเนาะ ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราต่อเราออนกันนะครับเดี๋ยวไปพอวิธีการตั้ง ตั้งต่อเนาะออนเขาจะมีวิธีวิธีการตั้งจะได้นะครับ
ต่อลงก่อนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ประธานสั้น
ซอยแล้วอ่ะ
มันลายหักแต่มันโหมันจะบอกอยู่ตรงไหนรอกัน
อ่ะนะครับเดี๋ยวเขาประสบปัญหาเนาะ <laughs> ต้องใจต่อแหมหนึ่งอันนะครับเดี๋ยวก็ <laughs> ซับเปลี่ยนกันอยู่นะครับ ใจเวลาน้อยเนาะ วันนี้เขาจะ มาพอในน้ำมันมีป่านักสมองใด เดี๋ยวลองอันตั้งเครื่องกันเนาะ
มันโค้งเกมมาเกี่ยวหลุม
เอาน้ำใส่ถุงเหลียง
บ้างบ้างเหรอโอ้สบายมาก เออมาอีกก็ได้ละ อ๋อนะครับ เดี๋ยวต่อแรกอะสำเร็จไปละหนึ่งแล้วเนาะ โอ้จะเอาจนได้นะครับวันนี้นะ เดี๋ยวนี้กับเวลากับประมาณ จะบ่ายสองแล้วนะครับเขาจะเอามันตันแรงนี่เนาะ
โมงแห้งเหรอ เออถ้าของเสียงแห้งเลย
โอ้ครับทีมงานช่วยกันเป็นอย่างดีเลยวันนี้นะครับ มทวเขา หน้าจิ้มกันมาแล้วนะครับหน้าจิ้มเขา
ได้ลงเลยเหมาะบ่เฮ้ย
ได้ลงอยู่วะ โอ้แต่ต่อมันใหญ่ได้เฮ้ยต่อนี่
นี่เดี๋ยวคอยอยู่ ใกล้อ่ะ เราจากมัน มันโคตร
โอ้น้ำลึกพอสมควรนะครับ เปี <coughs> ยงอก มันต้องแห้งอ่ะเนาะ
เฮ้ย
สองเครื่องเขา
ไม่ใช่เดี๋ยวเราหัวเพ่หน่อย ไอ้พามันเดี๋ยวตัวน่ะ แต่ขามันเลยอ่ะ เอาหัวแกมาจับมันไอ้บ้านมีน่ะ คือนะ
โอ้ลงมาเจอไอ้ภาคพื้นดินภาคพื้นดินนะภาคพื้นดินไม่พื้นดินบอส โอ้ช่วยกันนะครับ ทีมงานนี่สุดยอดเลย มทวเขานะครับ ละออนเขานี่เนี่ยการในงานดีนะครับมีอย่างมาช่วยกันนะครับ
เพ่มันสูง ไม่เป็นหน้าลำไปก็
<coughs> ได้ก็ <laughs> จะบอกเอาแม่โคเอาเลย
วาย
<laughs> นี่ครับงานใหญ่ขนาดเด้อนี่นะครับเสียเคเอาแถวรถแมคโครมาบุญ
แต่ถ้ามันมาเนี่ยก็โจกคือมันต่ำไปห้อมถ้ามันมากับเรือของโจกห้องน้ำนี่ห้องใส่สยาง อืมอย่างมัน สยางมันขึ้นสูงอ่ะ
อย่างมันเรื่องของมันนะ
อืม
เนี่ยอย่างไรแต่มันเด้อ
เดี๋ยวมันตกลงกันนะ
เดี๋ยวนักก็เป็นไม่สายนี่
ปีใหม่
เสาปลาย
นี่นี่
ครับระหว่างตีล้อเนาะป้อมันมาแห้งหมอก็บอกหมูครับวันนี้ ประเดี๋ยวกับเวลาเพราะจะสี่โมงแล้วนะครับ <laughs> หน้ามันยังเพียงแอวอยู่เนาะ ตอนก็เลยใจแผ่นสองนะครับ แผ่นสองยังโอ้สอดแห่นะครับ
เอาแล้วไป หลังเลย
ยัง ใจแผ่นสองนะครับ สอดแห่ไว้ก่อนวันนี้อาจจะได้งมอยู่นะครับร้อนสักกำ ถือว่าแห้งจะลงจะนั่งกันนะเนี่ย อ้าวไปได้ครับ ฐานนุเฮา
ยาวเว้ย
ฐานนุบาทเด้อ
ยาวเว้ยก็ก่อน
ปลาบึกนะครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดครับ อันนี้เอาแห่ตอดเอานะครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดสุดๆไปเลย โอ้โหโชว์หน่อยโชว์หน่อยเชฟนุ่เอา ประมาณกิโลนี่เชฟนี่
สามโล
ฮะ
สามโล
สามโลกว่าอยู่เนาะอ่าดิ
สามโล
ล่ามสามโลเนาะ
เอาไป
สุดยอดเลยล่ะครับโอ้โหปลาบึก ใส่ถังเลยละเปลี่ยนมือกันเดี๋ยวมันจะปักมือกัน สุดยอดสุดยอดครับ อ่ะได้แล้วนะครับ อันนี้แผ่นหนึ่งเขานะหลังจากน้ำมาแห้งเตียนะครับ โอ้ปลาบึกตัวโตเลย ลาบน้องเพื่อนเขาจะปลาไปกันไม่ลาบนะครับ อ้าวสร้างกันอย่างหู้นะครับเนี่ย
ถ้าได้เงินก็ผมได้อะ
วันนี้อาจจะมีเสียงดังของเครื่อง สูบเลยครับวันนี้ใช้สองเครื่องนะครับอย่างผมว่าเนาะ ยังมาแห้งเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ไปมาดูบรรยากาศนะครับวันนี้เนาะ เสาะปูเสาะปลา นี่กับบอธรรมชาติเหมือนกันนะครับขุดบ่อล่อปลาโอ้ตะกี้ได้เห็นปลาบึกคุณนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะไปทำเมนูลาบเนาะบึกเนาะ ลาบกับหม้อๆเนาะเข้าอุ่นๆนะครับเนาะ โอ้ละเชฟโน่ก็ได้มาตัวแล้วนะครับปลาอย่างมั่ว โอ้
โอ้นี่ไปเองลูก สบายครับ
ปลาบึกนะครับโอ้ ตัวนี้สัก กิโลฮะกิโลเนาะแต่เก้าขีดเนี่ยนี่เนาะ
โลมันจะ โลกับถึงโล
โลนะสักโลเนี่ยเนาะ นี่นะครับ เชฟโน่เขานะครับตอนแห่ได้เหมาะ อ๋อน้ำมันนี่หายสีหายจะมาแห้งนะครับ
เบ๊กเบ๊ก เบ๊ก ไอ้ปลาเก็บจอบครับ
ทำเลย
อันนี้ไอ้ครับเด้อ
ไปนะครับหัวหน้า
ปลาแซลมอน
อ๋อโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอพอครับไปยังนะกระหัว ปลาบึกโอ้โหขอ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 ตามจิ้ม
ไอ้ที่ผมนะครับไอ้ที่ผมเลย
บาท ประมาณสองโลสองโลเกินเนาะ
โลหกโลมั้งกะ
หกโลบาทเราเลยมาสั่งโค โอ้นะครับ เออได้ครับ ผลงานเข้ามาแห่งหนึ่งผลงานละ
ง่ายนะไอ้ที่ผมครับไอ้ที่ผมเลย
นี่ครับพานแอโอ้โห สุดๆเลยนะครับวันนี้
ภาพที่แม่ตัวโต
ไปมาดูบรรยากาศนะครับวันนี้ไปยังหน้าไปยังหน้า
เอาแฮง
เอามา
เอาละแฮง
ยกเลยยกเลย
มันจะพูด จับจะพูด เอาแฮงลูกไหนมาหมดละ
โอ้ปลาข้าวนะครับปลาข้าว นอไอ้นี่ก็กินมันนอ
พูดนะพูดนะ
โอ้ย
พูดแล้ว โอเคลูกมาโอ้ลากเอง
โอ้วันนี้สุดยอดเลยครับวันนี้ น้องเขาได้ปลาข้าวนะครับ โอ้โหไอ้ข้าวฮะ โอ้โห ไปไหนครับ ตามนิ่งได้กันได้กันได้กัน โอ้โหไปไหนครับ ไอ้ข้าวไอ้ข้าวโอ้ ลาบเนาะ กิโลหากิโลหา
สิบโลครับผม
โอ้โห สุดยอดเลย โอ้โห นี่ครับสจเซกเดี๋ยวขอภาพนิ่งครับนะครับ โอ้โหป่าเยอะมากเลยครับวันนี้ ตะกี้ตื่นเต้นขนาดครับได้ป่าบึกโอ้โหตัวใหญ่มากเลยผมว่าน่าจะประมาณสัก เจ็ดแปดโลน่าจะได้นะครับ อืมมาขึ้นมาฝันมันจะมีเนาะ น่าเลยเชื่อขนาดเนี้ยขุดบ่อล่อปลาเขานะครับโอ้วันนี้ก็นึกว่ามันตึ้งมาแห้งเลยนะ โอ้ เนี่ยครับ รอบๆนี่ก็จะเป็นนะเป็นโป้งนะครับเนี่ยเวลาน้ำหลากมานะครับแถวนี้จะท่วมหมดเลยนะครับ น้ำจะท่วมหมดเลยนะครับเนี่ยแถวเนี้ย เออเนี่ย พอเวลาน้ำลดนะครับ ป่ามันก็จะมาอาศัยอยู่เนี่ย มันมีที่เปิงเนาะ เนี่ยครับ ตอนนี้ ป่าวิ่งขนาด โอ้ตอนนี้ก็เยอะขนาดเนาะ ยังเยอะอยู่เลยนะครับเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวเอาไปพอ ตอนสิ้นสุดหนึ่งกันนะครับ จะได้ป่าเยอะหรือเปล่านะครับ โอ้แต่วันนี้ใจบัดเดียแตะๆวันนี้นะครับโอ้ดูครับคอตา ตาสีนะครับ ยกแบบแป้เลยแต่สั่งน้อยนะครับ อืม ป่ะถึงเน้นนักแกนะครับ พี บี ไอ เนาะขุดบ่อล่อปลาครับ สุดยอด อันนี้เก็บหอยกับเก็บหอยนะครับเนี่ยเออนี่ครับ น้องๆนี่โอ้เจอกันทำมาหากินดีครับทีมงานนี่นะ นักเอาเบาสู้นะครับวันนี้จะอยู่กับเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ โอ้โหนะครับ บักจำก็ได้แม่ก้อมเขา สุดยอดนะครับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับโอ้แดดลมลมตกลมตกเนาะช่วงนี้กับเวลาประมาณ หกโมงเย็นนี่เนาะ หกโมงเย็นละนะครับ <laughs> ใจกล้า <laughs> นี่นะครับ สำหรับนี่เขาอะ โตเกือบจะประตันนะครับก็ช่วยกันเก็บครัวเก็บอย่างมาแรงเต็มที่นะครับโอ้ทองช่วยผ้าช่วยครัวนะครับเดี๋ยวมาพอแล้ว
ปลาบึก
ได้หลายก็
อันนี้ปลาบึกเหรอปลา
พวงสวายป่ะ ปลาบึกตาตำนี่
อ๋อนี่อันนี้ต
โอ้
ปลาบึกนี่ตาตามอันนี้สวายอ่ะ
สวายนี่สวายเขาเรียกว่าหัว
นี่นะ
โอ้ได้พอสมควรกัน
ปักมือเนอะ
สวายที่ตัวนี้เขาได้นี่ เยอะพอสมควรนะครับ
โอ้ปลาเข้าสองดวงกันน่ะปลาบึกอะ
บึกนี่บึก
ปลาบึกปลาบึกบึกปลาบึกสวาย
นี่สวาย
เอาไปให้ปอบมัน
นี่ครับไอ้ข้าวเขานะครับโอ้ตัวใหญ่มากเลยนะครับ เทียบกับมือนะครับ แหมเทียบกับมือ
เอ้ยงูไม่หยุดล้ำเหลียวมาเข้า
อ่านะครับเดี๋ยวเอาไปล้างสามเมนูก่อนทำกำนะครับเนาะ ตามวิธีนะครับ อ่ะ นี่นะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับเพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลายาวพอสมควรนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็ได้ปลาบึกมานะครับ วันนี้ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแต่อีก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามเนาะว่าเราจะเอา ปลาเนี่ยไปทำเมนูแห่งเมนูหนึ่งนะครับอ้าวครับวันนี้ถ้ามีอย่างผิดพลาดประการใดในน้องขอสุมาอภัยนะครับอ่าตามวิธีเขานะครับนอครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเด้อพรุ่งนี้เหล็กออกนะครับเออวันเนี้ยกันเนาะเพราะว่า เออวันเนี้ยกันเนาะเพราะว่าผมจะเอาลงวันวันวันผูกเนาะเป็นวันเนี้ย ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ